แกะกันให้ดูสดๆเลยนะครับ นี่ใช้เวลาดูเพียงแค่ ไม่เกิน สามสี่ นาทีนะครับ เพราะว่าพระดูง่ายนะครับ จบแล้วนะครับ อ่า แล้วก็โอนเงินให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เราจึงมาชมได้เลยจ้ะครับพระปิตาจัมโบ้หนึ่งครับ นี่ ทั้งสององค์นี้มีความสวยงามนะครับ เป็นพระเดิมๆนะครับ ดูง่ายมากนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เกศาเป็นชุดนะครับ องค์นี้เกศาน้อยหน่อย ก็มีทั้งที่มีเกศาเยอะ และมีเกศาน้อยนะ เดี๋ยวผมจะชี้จุดจ่ายเงินให้นะครับ มา จุดที่ดูง่าย เห็นไหมครับ ตรงนี้มีร่องเข้าไปหน่อย มีร่องเข้ามาหน่อย ตรงนี้มีเนื้อเกินในร่อง เนื้อเกินในร่อง อันนี้เป็นรูปแต่ เป็นรูปเป็นใครตัวเป็นแต่ครับ อ่า ดูขอบข้างนะครับ ข้างนี้จะหนากว่า นะครับ ข้างนี้จะบางกว่านะครับ จัมโบ้หนึ่งหลวงปู่โต๊ะเนื้อใบลานสร้างปีสองพันยี่สิบนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อจะมีหลายโซนนะครับ และถ้าพระคมๆนะ คมๆนี่จะมีเส้นฝนตกตรงนี้เลยนะ อ่า หูมีเม็ดนิดนึงนะ ตรงตามทฤษฎีเลย อ่า โอเคครับแฟนเพจครับบางองค์ตะกรุดโผล่อันองค์นี้โผล่ตรงนี้ บางองค์ไม่โผล่ แต่องค์นี้โผล่ตรงนี้ อ่า โอเคครับแฟนเพจครับ ท่านใดมีพระเครื่องผมจะขายส่งรูปให้ดู ได้เลยนะครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายเข้ามาให้ชมก่อนได้นะครับ เข้าไปที่ไลน์นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้วก็เข้ามาพิมพ์ ไอ ดี ไลน์นะครับ ให้พิมพ์คำว่า แอดก่อนนะครับ at P I T I และก็สามหนึ่งนะครับ แล้วก็กดค้นหาครับ โอเคครับ หลวงปู่โต๊ะปีสามหนึ่งนะครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยครับ อ่า กดแชทได้เลย